สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Product Expert benzpremageautohaus หรือ Benz สุราษฎร์ธานีนะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการใช้งานระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ หรือระบบ Parking Pilot นะครับทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับขั้นแรกเลยนะครับผม กดที่ตัวปุ่มสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ตัว P แล้วก็มีรูปกล้องนะครับ กดปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ก็ขับรถนะครับ แนะนำนะครับ ระบบนี้ความเร็วไม่ควรเกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ หรือเราปล่อยรถไหลไปเลยก็ได้ครับ ระหว่างการค้นหานะฮะ จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ขึ้นตรงจอนะครับ ถ้าเกิดเจอแล้ว อ่า อย่างนี้หมายความว่าเจอเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจ ลอง ลองขับไปอีกนิดนึง ให้เขาค้นหา ฟืบ เขาค้นหาได้เลย อ่า แบบนี้ก็ได้นะฮะ อ่า เราจอเตรียมพร้อมนะฮะ ถ้าเกิดของคุณลูกค้าเป็นจอสัมผัสนะครับ สามารถกดได้ที่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นรถที่ยังไม่ใช่เป็นจอสัมผัส สามารถกดที่ทัชแพดได้เลย อ่ะ ตอนนี้ผมลองกดที่ทัชแพดให้ดูก่อนนะฮะ กดปึ๊บ คราวนี้เราใส่เกียร์ อาร์ ให้รถครับ ปล่อยพวงมาลัยนะฮะ แต่เท้าเรายังสามารถ control เบรกได้นะฮะ ไปเลยถ้าจับพวงมาลัยระบบจะตัดเลยนะฮะ เขาก็จะทำงานของเขาเองนะครับ ถอยเข้าถอยออกอยู่อย่างนี้นะฮะ อ่า เรียบร้อยแล้ว จะมีเสียงสัญญาณดังตึ้ง แล้วก็พวงมาลัยจะกลับมาอยู่ในระยะตรงเหมือนเดิมนะฮะ อ่า คราวนี้ถ้าเกิดเราใช้ระบบนี้นะครับ ในการช่วยถอยเข้าจอดแล้ว เขายังสามารถนำรถออกได้ด้วยนะครับ โดยการกดลงไปที่ปุ่มเดิมนะฮะ สัญลักษณ์เดิมปึ๊บ สังเกตบนจอนะครับ จะมีเขียนคำว่า ออกจากที่จอดรถ กดลงไปเลยฮะ ปึ๊บ คราวนี้ใส่เกียร์ดีครับ เหยียบเบรกด้วยนะครับ อย่าลืม อ่าแล้วก็จับพวงมาลัย control เองได้เลย เป็นไงบ้างครับ ใช้งานง่ายไหมเอ่ย โอเคครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตระบบ Parking Pilot หรือระบบช่วยถอยจอดนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับเกมจะพาทุกๆท่านไปสาธิตระบบอะไรนะครับ ผมรอติดตามกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ